ครับผมเพิ่นว่างัวควายนั่นมีคุณควรค่าย่ามฝนได้แก่กล้าย่ามแล้งได้แก่ฟืนพี่น้องคันมันเฒ่าแก่แล้วอย่าได้คมเขาหักอย่าได้เอาเทียมไถใส่เกวียนกุมไข่ ให้อดสาเลี้ยงแลดูตามประเภทให้คอยสมเพศเลี้ยงไว้เอาขี่ดอกไส้ล้านเด้อพี่น้องเด้อเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งควายอ่าถือว่า ซื้อไปมื้อนี้มื้ออื่นได้กินน่องพี่น้องครับ <laughs> ซื้อไปมื้อนี้ก็มื้ออื่นได้กินน่องเลยเอาเป็นว่าพี่น้องผู้ใดกำลังต้องการอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมก็ฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งไปพ้อกับเจ้าของควายนำกันเลยครับผมเอาตามพ่อเลี้ยงมาครับ เอาเสียโยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้มื้อนี้มีจักรายการครับเนี่ย
ซีครับผม
มื้อนี้มีสี่รายการ
ครับผม
เอาสิถามเบิ่งเลยรายการแรกเลยนี่ที่จับอยู่นี่มันเป็นควายสายใดครับเนี่ย
ครับผม ตัวนี้สายอุทัยครับผม
ครับผมอันนี้เป็นเป็นควายสายอุทัยสวัสดีครับผมโอ้ถือว่าข้อใหญ่ไหล่กว้างแข้งขาดีขนาดความสูงสูงหลายปานใดครับเนี่ย
ครับผม ร้อยสี่สิบครับ
สูงร้อยสี่สิบ
แมนครับ
อยากฟังราคานำกันบัดนี้ราคากับพี่น้องเฮาจะได้ยินพร้อมกัน <laughs> ทั่วประเทศนี่ราคาว่าอะไรไว้หลายปานใดนี่
สี่หมื่นสามพันครับ
สี่หมื่นสามพัน
ครับ
โอ้กันผู้ใดเป็นโรคหัวใจก็เอิ้นหมู่มาฟังนำเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ตกใจได้ราคาเนี่ย <laughs> สี่หมื่นสามพันว่าควายสูงร้อยสี่สิบเอ็ดนี่แหม่โอ
ครับผม แมน้
ครับผมบัดที่นี่สถานะนี่ท้องหรือบ่ท้องครับนี่
ทองมันกำหนดกำหนดคลอดมันอีกอีกสองมือฮอดกำหนดคลอด
แหม่ซื้อไปมื้อนี้มื้ออื่นได้กินน้องตัวซั่นน่ะ
แมน
เอาเป็นว่าพี่น้องผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อซื้อมื้อนี้มื้ออื่นได้กินน้องครับผมบัดที่นี่ความสูงสูงร้อย
สี่สิบครับ
สี่สี่สิบ
ครับ
ท้องใกล้สิออกแล้วพี่น้องท้องกับผู้ใดก่อนครับนี่
แมน ท่องครับเก้าเจริญครับ
ท้องกับเก้าเจริญพี่น้องครับผมโอ้แข้งขาดีเล็บงามขนาดหนาขนาดควายตัวนี้ครับผมราคานี่แหละเป็นตาฟังแห้งหลักฟังราคาไม่ด้วยกันนะ
<laughs> สี่หมื่นสามพันครับ
ราคาเท่าไหร่ก่อนครับ
สี่หมื่นสามพันครับ
สี่หมื่นสามพันขอเบอร์ที่สามารถติดต่อได้นะครับ
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งเจ็ดสามเก้าหกหนึ่งสองครับ
ครับผมอันนี้เป็นเบอร์ที่สามารถติดต่อได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมบ่ได้รับแต่ย่ำตันหยากับย่ำนอนหลับเด้อพี่น้องเด้อครับผมบาดที่นี่เรื่องความสูงนี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับควายแบบนี้เนาะเพราะว่าแตะกอนหนานี่คนเฮาสิแลนหาแตะควายที่ความสูงสูงร้อยสี่สิบขึ้น
ครับผม แมนครับ
จังเอาไปเป็นแม่บอกแม่นบ่ครับ
แมนครับแมน
บัดที่นี่แตะกอนนี่ขันจังซี่นี่ราคาแสนกว่า
แมนครับ
ครับ แสนกว่าเลยครับผมบัดที่นี่ตอนนี้ราคาควายมันก็เริ่มปรับลงแน่นะครับตามตลาดตามเศรษฐกิจเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้คือเสียโยเราขายในราคา
แมนครับ
สี่หมื่น
สามพันครับ
สามพันบาทครับผมราคาก็ยังสามารถต่อรองได้
ครับผม
ควายตัวนี้จุดเด่นๆพี่น้องครับคือสวาบสวงเราเต็มดีขนาดพี่น้องครับผมเขาจะว่าซื้อควายนี่ไปหาเบิงหม่องสวาบสวงเต็มๆสิมันสิเฮ็ดให้ควายใหญ่เร็วเวลาเฮาไปเลี้ยงใหญ่เร็วอิ่มเร็วแล้วก็อ้วนเร็วนะครับผมตอนนี้คือเราท้องได้จนสิออกแล้วพี่น้องบ่กี่มื้อนี่ล่ะพี่น้องซื้อไปสิได้กินน้องทันทีให้ไปรุ่นว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียโลดแม่นบ่ครับ
ครับ แมนครับแมน
บ่ต้องไปรุ่นว่าสิท้องหรือบ่ท้อง
<laughs> ครับ
ครับผม บ่เพื่อนท้องนี่ล้านล้านเปอร์เซ็นต์ให้ไปรุ่นเอาว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับผมบัดที่นี่เรื่องข้อพี่น้องบัดนี้ข้อเราหนาแห้งข้อใหญ่อันนี้เขาเรียกว่าข้อปลาเข็งอันนี้ได้ครับสมสัดสมส่วนนะครับถือว่าเป็นควายที่
ครับ
smooth มากเบิ่งมาจากข้างหน้าเบิ่งมาจากข้างหลังถือว่ามันเต็มหน้าเต็มหลังนะครับภาษานายฮ้อยเขาเอิ้นว่าเต็มหน้าเต็มหลังดีนะครับอ่ะมาเบิ่งรายละเอียดคักๆพี่น้องครับผมเรื่องเขาเขาเรียกว่าเขาวงเดือนพี่น้องครับผมเขาวงเดือนหนาเง่าอันนี้ถือว่าเป็นหนาบายสีเขาเอิ้นนะครับถือว่าเป็นควายที่สวยงามอีกตัวหนึ่งพี่น้องกับว่าหนาพลาดเพราะว่าเรื่องราคาเนี่ยอันนี้เปิดไว้ให้ต่อรอง
แมนครับ
นะครับผม ความสูงก็อยู่ในเกณฑ์นะครับผมหน้าสวยเขาสวยบ้งเขาสวยแล้วที่นี่เรื่องขวัญพี่น้องครับผมเรื่องขวัญนี่แล้วขวัญที่เด่นๆคือขวัญพญานางแท่นพี่น้องครับกับเกี่ยวเข้ามากับขวัญหาบเงินหาบทองอันนี้ก็ถือว่าเป็นขวัญงามอีกอันหนึ่งถ้าขวัญที่พี่น้องไปพ่อคือขวัญอยู่หน้าผากพี่น้องอย่าไปซื้อเขาเรียกว่าขวัญกระบาลหัวแตก แล้วก็ขวัญอยู่ข้อเขาเรียกว่าขวัญแท่งลงนะครับผมอันนั้นขวัญที่บ่เป็นมงคลพี่น้องขวัญอยู่ใต้ท้องกับขวัญเลือกหัวจังซี่ก็บ่เป็นตาซื้อแต่ว่าควายตัวนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งเบิ่งให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อผ่านทุกอย่างตอนนี้คือเรื่องราคานั่นแหละให้พี่น้องมาต่อรองกันเอา เพราะว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งก็บ่มีสิทธิ์ที่จะเป็นเป็นผู้กำหนดราคาเนาะครับเนาะครับก็อยากต่อรองซอยอยู่ดอกแต่ว่าให้พี่น้องต่อผมก่อน <laughs> ต่อหน่อยได้หน่อยต่อหลายได้หลายแล้วพี่น้องครับควายตัวนี้โอ้งาม smooth มากเลยหางก็ถือว่าใส่ได้พี่น้องหางยาวเลยเขานะครับผมแต่ว่าเราขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อก็บอกไว้ตามเกณฑ์นะครับผมเอาควายตัวนี้ความสูงสูงร้อยสี่สิบเนาะครับเนาะเป็นควายสายอุทัยแข้งขาดีลำตัวยาวใส่ได้พี่น้องเราเงาหูรัดเงาหูกำดีขนาดราคาที่เสียโยเราเปิดไว้ในราคา
ครับ
สี่หมื่นสามพัน
ครับผม
ครับผมเอาเอาเป็นว่าผู้ใดสนใจให้โทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อเอาเดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับมาเบิ่งอีกชุดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้อันนี้ตัวแม่ลูกหรือจังไดครับนี่แม่ท้องเนาะครับเนาะ
แม่ท้องครับแม่ท้องครับผม
อันนี้เป็นชุดตัวที่สองพี่น้องครับเป็นแม่ท้องโอ้ตัวนี้งามงามหรือว่าใส่ได้เลยพี่น้องหางเรากระลามกระลึกแม่เนาะโอ้นี่แหละก็ว่าเห็นหางเงาฟองฟอยจะฟ้าว่าปลาไหลเขาเทียบเป็นแนวงูสิตอดตายบ่ทันหูเสียงเปล่าเปล่าห้องควายเจ้าของจะฟ้าว่าเด้อพี่น้องเด้อซื้อไปแล้วจังว่าควายเจ้าของบัดที่นี่สิถามรายละเอียดควายแม่นี่บัดนี้ความสูงสูงหลายปานใดเสียโยเนี่ย
ร้อยสามสิบสี่ครับ
สูงร้อยสามสิบสี่
ครับผม
ครับผมเป็นควายแม่ท้องสวัสดีครับผม
ครับท้องสี่เดือนครับ
ท้องได้สี่เดือนรับประกันท้อง
รับประกันครับ
ครับผมรับประกันท้องพี่น้องครับผมท้องได้สี่เดือนหนาแล้วงามงามเนาะลักษณะเขาเป็นยังไงเนาะขอเบิ่งหน้าเขานะโอ้ครับผมเขาคล้ายๆเขาขั้นชิ่งพี่น้องครับผมแต่ว่าสิออกไปทางเขาอุ้มบาทมากกว่า
ครับ
นะครับผมแต่ว่าคล้ายๆเขาขั้นชิ่งแต่ว่ามันสิเป็นกำกึ่งเด้อพี่น้องเด้อตาสวยควายตัวนี้ถือว่าเป็นตานกเป็ดน้ำนะครับผม ถือว่าตางามใส่ได้เลยหน้าสวยหน้าหน้ายาวดีนะครับผมข้อกระใหญ่เอาครับผมควายตัวนี้เป็นควายสายใดครับเนี่ย
สายเพชรอุดรครับผม
อ๋อเป็นสายเพชรอุดรพี่น้องคำว่าสายเพชรอุดรนี่อัตลักษณ์ของสายเพชรอุดรหนึ่งคืออัตลักษณ์ที่ชัดเจนที่เด่นที่สุดคือปลายหูหักปลายหูฟันล่ำเนาะครับเนาะครับผมบัดที่นี่ตอนนี้ท้องได้จักเดือนนะครับสี่เดือน
แมนครับ สี่เดือนครับ
ราคาเปิดไว้
สองหมื่นเจ็ดพันครับ
เอา มันเป็นควายถือหมูเดี๋ยวนี้ก็มาขายถือ <laughs> โอ้ยบ่จากว่าจากไอเล็บเลี้ยงย่างเกี่ยวเข่าพี่น้องครับผมสองหมื่นเจ็ดพัน
แมนครับ
แม่พี่น้องครับเฝ้ามาเอาใช่ไหมสองหมื่นเจ็ดพันว่าซั่นว่าท้องได้สี่เดือน
แมน
ความสูงสูงร้อยสามสิบสี่
ครับผม
โอ้พี่น้องครับผมพอเลี้ยงพ่อแม่ก็หายหายใจฝืดจนตอนเนี้ยฟังราคาเราก็เลยครับผมถือว่าใส่ได้เนาะครับเนาะโอ้ความงามพี่น้องครับผมกับราคาเนี่ยแหละมันสมน้ำสมเนื้อนะครับผมเล่าขายก็ถือว่าเอ่อแบ่งปันพี่น้องเข้าไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมทองได้สี่เดือนทองกับผู้ใดก่อนครับ
ตัวนี้ท้องครับเก้าเจริญครับ
ทองกับเก่าเจริญ
เอกสารครบครับ เอกสารครบ
เอกสารครบครับผมยืนยันชัดเจนพี่น้องโอ้หนาตัวนี้ก็ใส่ได้หนาเขางามงามครับผมอัตลักษณ์ชัดเจนกว่าหมู่ถือว่ามันตามสายเขาเนาะครับเนาะ
แมน แมนครับแมน
อันนี้สายเพชรอุดรพี่น้องครับผมหนาเขางามความสูงสูงร้อยสามสิบสี่ลูกตัวที่ใดในท้องครับนี่
ตัวที่สามครับ
ตัวที่สามอยู่ในท้องอ๋อได้ลูกมา สองตัวเราตัวที่สามอยู่ในท้องพี่น้องครับผมซื้อไปรุ่นเราเด้อว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียอันผู้ปากเป็นนี่พี่น้องครับผมเอาไปแต่งหน้าแต่งตาไปอาบน้ำดีๆขัดผิวดีๆเปลี่ยนเสียกเปลี่ยนเข้าควายตัวนี้สิเป็นตะเบิ้งเด้เนาะครับเนาะ
ครับผม <laughs> ครับผมครับ
โอ้ครับผมเราบ่ได้อาบน้ำพี่น้องครับเราเล่นขี้ตมมากเราก็จับมาใส่แบบเดิมๆ original เลยเอาผ้าสูบรูปเซ็ตมาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งรถ
<laughs>
นะครับบ่มีการย้อมแมวขายแบบถ้าขายธรรมดานี่แหละครับผมเอาพี่น้องให้เบิ่งว่ามันเป็นจังไดรับประกันตำนี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
รับประกันตำนี้ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน
แม่นครับ
แหมพี่น้องสอนราคานะครับผมไม่อยากเบาหลายใหญ่ห้างพี่น้องครับผมบอกไปหลายมันไล่ขยายคือพี่ไอ้ห่มผ้าหน้าสาวเด้อพี่น้องราคาเราเปิดไว้คือ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทลูกตัวที่สามในท้อง
ครับผม แม่น
นะครับผมเป็นควายสายเพชรอุดรนะครับหน้าสวยหน้าหวานดีดีควายแม่นี่ครับผม เอากระฝากพี่น้องไว้นะครับผมควายแม่นี่เด้อพี่น้องเด้อลูกตัวที่สามถือว่าเราได้สัดได้ส่วนแข้งขาดีลำตัวเราก็ยาวเราก็ได้นะครับผมซื้อว่าใส่ได้หมดเลยแต่ว่าพี่น้องมีเงินเท่าใดก็จังมาคุยกันกับเราแต่ว่าเราเปิดไว้ในราคา
แม่นครับแม่น
สองหมื่นเจ็ดพัน เนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ครับผมเอาก็ฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ้งชุดต่อไปเลยครับผมเอาครับผมมาเบิ้งอีกชุดหนึ่งอันนี้เป็นชุดที่สามเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้พี่น้องครับแต่ละตัวว่าอยากเว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องว่าอยากเว้าย่านเพิ่นอยากอายตัวย่านบักหมูอายบักแตงแล่นตามมือหน่อยพี่น้องเอ้ยแต่ละตัวมันคือกันหมดเลยเบิ้งตัวหนึงแล้วไปหมดเลยบัดที่นี่แม่นี่ความสูงสูงหลายปานใดครับนี่
ร้อยสามสิบแปดครับ
สูงร้อยสามสิบแปดนะครับผมแม่นี่เป็นควายสายใดครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นสายอุทัยครับผม
ตัวนี้เป็นสายอุทัยบัดที่นี่สถานะ
ครับ มีลูกครับ ลูกตัวผู้
อ๋อมีลูกติดมาตัวหนึ่งเดี๋ยวให้เบิ้งแม่ก่อนจังสิให้เบิ้งลูกบัดที่นี่ราคาราคาขายเข้ามาไว้
ยังพันผสม แม่นครับ สามหมื่นเจ็ดพันครับ
สามหมื่นเจ็ดพันพี่น้องเอ้ยมือนี่ผู้ใดเบิ้งชิปพอเลี้ยงผู้เป็นค่าก็ตลาดนัดมือเนี่ยเลือกเอาเลยครับหลายแห่ง <laughs> ครับผมสามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับความสูงสูงร้อยสามสิบแปด
ครับ สามสิบแปด
ครับผมลูกเป็นลูกตัวผู้
ครับผม
ครับผมบัดที่นี่ลูกได้มาจากลูกเหรอครับเนี่ย
ตัวนี้ลูกสามครับ ลูกสามตัวผู้
อ๋อได้ลูกมาตัวที่สามเนาะครับเนาะ
ครับผม
บัดที่นี่ได้เบิ้งด้านข้างเราพี่น้องครับผมถือว่าเราได้สัตว์ได้ส่วนแต่ว่าเราขาดน้ำเลี้ยงบัดที่นี่ให้เบิ้งด้านหน้าพี่น้องครับผมซื้อควายข้าเจ้ากับเบิ้งเรื่องเบิ้งตามเนื้อผ้านั่นแหละพี่น้องครับผมผู้ใดมักตัวใดก็จังเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อถือว่าใส่ได้ทุกตัวนะครับเพราะว่าสูสีกันหมดเลย
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับสูสีแล้วก็ผู้ใดมักอยากเอาไปกินน้องก็เอาชุดแรกนั่นป่ะครับสองตัวแรกนะครับเนาะบัดนี้ผู้ใดสิเอาที่ลูกติดถือว่าซื้อเฮี้ยนได้ซ่านบ้านแหได้ปลาไข่นี่ครับผมก็เอาชุดที่สามเนาะครับเนาะมีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวผู้ราคาเปิดไปคือ
ครับ ครับแม่น แม่นครับ
สามหมื่นเจ็ดพันมันตีครับ
ครับผม
สามหมื่นเจ็ดพัน พี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งลูกเด้อพี่น้องเด้อครับผมให้เบิ้งลูกนี่ละพี่น้องครับผมเกียกขี้เท่ามานี่ละขี้ตมมานี่ละครับผมยางวนไปวนมาอยู่นี่ละลูกนี่ประมาณได้จักเดือนละครับนี่ฮะ
ลูกได้สี่เดือนครับ
เอ้าขาลูกได้สี่เดือนแม่เกิดสิบ่ท้องหรอติฮะ
ตัวนี้ <laughs> มันมันอยู่น้ำฝูงไหมครับผม
โอ้เฮาบ่ได้ตรวจท้องเฮาเลยบ่กล้ารับประกันเนาะครับเนาะ
แมน แมนครับแมน
โอ้ครับผมแต่ว่าคันคันเว้าตามเกณฑ์พี่น้องคันมีพอคุ้มฝูงอยู่นี่คันลูกได้สี่เดือนโอกาสที่จะท้องก็มีแต่ว่าอันนี้เฮาบ่ได้ท้อบ่ได้บ่ได้ตรวจท้องก็เลยบ่ได้การันตีพี่น้องครับก็เลยบ่กล้ารับประกันกันคันซื้อขายคันซื้อขายงัวควายอยู่นำตลาดนัดนี่บ่มีการรับประกันพี่น้องครับผมความเสี่ยงมันหลาย
แมนครับ แมนครับ ครับ
ก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดต้องการที่จะซื้อควายไปเลี้ยง ขันซื้อน้ำเสียโยนี่มาเห็นบ้านเห็นซองจังสี่ครับผมรับประกันให้กันเนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่น
ครับผมก็ฝากไว้ผู้ใดมีเงินซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็โทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
จังโคมนี่เราก็เปิดไว้บ่แพงพี่น้องเปิดไว้ในราคา สามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ
ครับผม
แน่เห็นบ่ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน นี่ราคายังบ่ทันได้ต่อรองเด้อพี่น้องนี่เนาะ
แม่นครับแม่น
ครับผมก็ยังสามารถต่อรองได้อีก พี่น้องบ่ต้องไปแลนน้ำผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อครับผมราคาหกเจ็ดหมื่นซื้อไปก็เถื่อถือเขาต้มเขาตัวเขาโกงนะครับผมอันนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งก็ฝากไว้เพราะว่าได้เห็นหน้าค่าตากันดูอยู่กับเสียโยกับหอยโยเล่านี่ครับผมขันซื้อน้ำเล่าไปขันเป็นควายปลอมก็จังเอามาขึ้นเล่าโลดเนาะครับเนาะ
<laughs> ครับผม
ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน มีลูกติดมาตัวหนึ่งเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับผม
ครับผม
ราคานี่เราเปิดให้ต่อรองครับผมหรือสิมาเบิ่งตัวจริงก็มาเบิ่งอยู่บ้านลำพูเนาะครับจังหวัดหนองบัวลำพูเฮานี่ล่ะมากินยาชุนๆสูบน้ำใสๆอยู่พี่ละเพิ่นว่าไก่ค่อยไก่แต่บ้านหัวไห้ดอกหน้าสวนไก่ค่อยไก่แต่ม่วนหมู่เฮือนกับเราเพิ่นว่าส่วนว่าจ่าเจ้าสองเฮาอย่าได้ห่างต่างคนเป็นสิอยู่ต่างบ้านคำเว้าอย่าห่างกันเพิ่นว่าก็สั่นแล้วอยากมาเบิ่งตัวจริงกับเขามาเด้อพี่น้องเด้อราคาโคมนี่เปิดไว้
แม่นครับ ครับผม
สามหมื่นเจ็ดพัน บาทเอาโอเคครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับ เอาครับผมมาเบิ่งอีกโคมนึงอันนี้เป็นโคมสุดท้ายเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
โอ้พี่น้องครับผมควายตัวนี้เบื้องหน้าเราคือจังนกเขานี่แหละพี่น้อง
<laughs>
อัตลักษณ์เราแม่แล้วมันแต้มแบบแม่งกระบี่จับตามันบ่แม่นแต่อันแม่งกระบี่จับตาเลยพี่น้องขนชิวเราก็งอกแม่ <laughs> โอ้ แม่งกระบี่จับตามันจับไปหมดเลยโอ้ซื้อว่าใส่ได้พี่น้องควายตัวนี้เราขาดน้ำเลี้ยงแต่ว่าขันเราอ้วนมากเราสิเป็นตะเบิงแห้งๆ
ครับผม
เพราะว่าหนึ่งคืออัตลักษณ์เราชัดเจนพี่น้องครับผม
แม่น
อยากฟังราคาไหมครับโคมนี่แม่ลูก
สามหมื่นห้าพันครับ
สามหมื่นห้าพัน สวัสดีครับ
ครับลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้
แล้วก็แม่ทับแล้วได้สองเดือน
สะ โอ้เป็นชุดสามหัวใจ
แม่นครับ
สามหมื่นห้าพัน
แม่นครับ
สามหัวใจเด้อพี่น้องเด้อชุดนี้ชุดสามหัวใจสามหมื่นห้าพันเป็นลูกตัวผู้แต่ว่าแม่เนี่ยเราได้สวยงามพี่น้องแต่ว่าเราขาดน้ำเลี้ยงบักคือว่าเติบหนึ่งอยู่
<laughs> ครับ
เนาะครับเนาะแต่ว่าความงามนี่ว่าต้องสืบแม่งกำบี้จับตาเนี่ยครับตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวหางเงาเลยเขาสันหลังปลาบูหูใบตองซาดขันขันเราอ้วนมากนี่เราสิได้เหมือนเลยควายแม่นี่
แม่นครับ
เพราะว่าโค้งสร้างเราได้ไหมครับ พี่น้องเห็นหางเด้อพี่น้องเด้อยังกับเบิ้งโค้งสร้างแล้วมาเบิ้งหางพี่น้องป๊าดหางเรานี่เกือบฮอดชีดินเด้อควายแม่นี่
<laughs>
โอ้หางเงาอีหลีครับผม
นี่ครับลูกอ่ะ
แล้วได้สัดได้ส่วนไหมครับผมบัดที่นี่ลูกนี่ครับตัวตัวที่มานี่ติ
แม่นครับผม
มันเจียกขี้เถ้ามาไม่ไม่นี่ติโอ้ยนึกว่าควายดอนตั้งแต่มันควายดอนตมพี่น้องครับผมเป็นตัวผู้เนาะครับเนาะ
ครับ ตัวผู้ครับ
โอ้เป็นตัวผู้ได้จักเดือนแล้วครับ
ห้าเดือนครับ
ลูกได้ห้าเดือนครับผมอาทิ้งยางไปเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นควายดอนดอกควายเกลียกขี้ตมพอเลี้ยงผู้เม่งก็เว้าไปแน่แง่กันไปนำเนาะมันจังมวนครับผมบัดที่นี่อ่ามาเบิ่งรายละเอียดของควายแม่นี่ครับพี่น้องครับผมอ่าเราได้มาจากลูกเหรอครับ
ตัวนี้ลูกที่สามครับ
อ๋อลูกที่สี่อยู่ในท้องบัดนี้
สี่ในท้อง
ลูกที่สี่อยู่ในท้องตอนนี้ท้องได้สองเดือน
สองเดือน
โอ้พี่น้องครับผมท้องได้สองเดือนหน้าเขาเราก็งามพี่น้องครับผมควายตัวนี้ถือว่าได้เลยพี่น้องเด้อราคาเปิดไว้เท่าไหร่ก่อนครับ
สามหมื่นห้าพันครับ
สามหมื่นห้าพันแม่พี่น้องครับผมโอ้ได้สัตว์ได้ส่วนหมดควายตัวนี้ อยากให้พี่น้องผู้ใดมีหญ้าหลายๆปลูกหญ้าในหญ้าเนเปียไว้แม่พี่น้องเอาไปใส่เนี่ยนะเนาะครับผมอยากเห็นแล้วอ้วนมากมันคือสิเป็นตะเบิงแห้งซื้อไปก็ไปท่ายพยาธิจักหน่อยก่อน
ครับ แม่นครับ
ครับผมท่ายพยาธิหลักอาดหญ้าเข้าไปโอ้ยเบิ่งตาหางผลครับเกี่ยวออกมานี่ นี่ราคางามพี่น้องครับใส่ได้เลย ราคาเราก็เปิดเป็นตะฟังเอาเป็นว่าชุดสามหัวใจในราคา สามหมื่นห้าพัน ราคาบ่ทันได้ต่อรองพี่น้องซื้อไปตอนนี้สิได้สามตัว
แม่นครับ แม่นครับ
กับอยู่ในท้อง
ครับผม
คือสามหัวใจสองชีวิตตอนนี้เนาะครับเนาะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เด้อข่าวขาเราเง่าเง่าเนาะ
แม่นครับ ครับ
ขาเง่าแต่ว่าสูงเท่าไรก่อนครับนี่
ร้อยสามเจ็ดครับ
สูงร้อยสามสิบเจ็ดโอ้
ครับผม
ครับผมแล้วยังสูงไปได้อีกเด้นี่
ได้ได้ครับเนี่ย
ยังสูงได้อีกเด้พี่น้องครับผมเอาเป็นว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งก็อยากฝากพี่ฝากน้องผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กำลังมองหาควายที่ไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อเด่นคำว่าเอาไปเลี้ยงนี่แหละครับผมคันไปหาซื้อตามตลาดนงตลาดนัดถือเขาตัวเขาต้มนะครับผมถือเขาโกงมานะครับบ่ได้รับประกันก็ให้พี่น้องลองหันมาเบิ่งทางพ่อเลี้ยงภูเม็งเว้านี่แหละครับผมเว้าอยู่กับเสียโยนี่แหละควายเสียโยควายห้อยโยเล่านี่แหละก็ฝากไว้ไว้พร้อมเพราะว่าหนึ่งคือเราขายราคาเป็นตะฟังสองพี่น้องซื้อไปแล้วก็รับประกันให้พร้อมนะครับผมความสูงสูงร้อยสามสิบเจ็ดท้องได้สองเดือนแล้วก็มีลูกติดมาอีกตัวหนึ่งเป็นลูกตัวผู้ราคาเปิดไว้สามหมื่นเจ็ดพันเนาะครับเนาะ
ครับ แม่นครับ ครับผม แม่นครับ ครับ สามหมื่นห้าครับตัวนี้
เอาสามหมื่นห้าพันครับผม
แม่นครับ
ครับผมสามหมื่นห้าพันแม่พี่น้องครับผมพอเลี้ยงผู้เม่งเว่าไปเว่ามากส่งสีอยากได้ขึ้นนะ <laughs> เอาเป็นว่าสามหมื่นห้าพันมาท่านได้ต่อรองพี่น้องครับผม
ครับ
ก็ฝากพี่น้องไว้แล้วกันครับผมผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อให้โทรมาต่อรองกันเอานะครับผม กาควายตัวนี้หนึ่งคือโครงสร้างเราได้พี่น้องพ่อเลี้ยงภูเม็งก็เลยอยากให้พี่น้องเฮาเอาไปพัฒนาต่อนะครับผมเอาเมื่อนี้ก็ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณเซโยนะครับฮอยโยที่ให้มาแบ่งปันควายงามให้พี่ให้น้องเฮาในราคาที่สามารถจับต้องได้
ครับผม
ทุกรายการแล้วก็รับประกันให้กันซื้อขายให้กันพร้อม
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับผมจังเป็นตะซื้อจังเป็นตะขายจังเป็นตะเสื้อใจไว้กันเนาะครับเนาะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อชุดนี้นะครับผมก็ผู้ใดสนใจชุดนี้ให้โทรมาคุยกันเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญคือฝากกดติดตามไว้แน่นะครับผมผู้ใดอยากซื้ออยากขายอยากไปหามาแวะก็โทรมาหากันเบอร์ก็ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า สาม สาม เจ็ดครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม